นางเอกสาวสุดฮอต ปรับลุคเป็นสาวแซ่บในลอนดอน จำแทบไม่ได้ อีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างณิชา ณัฏฐณิชา ดั่งวัฒนาวณิช โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของเธอมากมาย ผ่านจอแก้ว และอีกหลากหลายช่องทาง จากที่ทราบกันว่าตอนนี้สาวณิชาไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศหนึ่งเดือน เราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่อินสตาแกรม อย่างล่าสุดสาวณิชาโพสต์ภาพตนเองมาในลุคเป็นสาวเปรี้ยวแซ่บ ผมสีทอง มีหน้าม้า บอกเลยว่าสีผมนี้เข้ากับเธอมากๆ แถมมาในชุดเดรสรัดรูปสุดเซ็กซี่อีกด้วย ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างกดไลค์และแสดงความคิดเห็นว่าเธอสวยความต๊าดของเธอจำนวนมาก